แม้พักเบรกทีมชาติจะเหงาๆแต่เกมระหว่างเดนมาร์กปะทะโปรตุเกสในศึกเนชั่นลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลส์ที่แข่งกันแบบเหย้าเยือน 2 นัด มีเรื่องราวน่าสนใจให้พูดถึงอยู่ครับ เอาล่ะย้อนกลับไปเลกแรกที่เดนมาร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของทัพฝอยทองเมื่อ 3-4 วันก่อน เกมนั้นจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าถิ่น 1-0 จากลูกยิงของรัสมุสฮอยลุนนาที 78 ที่กลายเป็นประเด็นนิดหน่อยคือหลังส่งบอลซกตาข่ายฮอยลุนก็วิ่งไปฉลองประตูด้วยท่าซูท่าดีใจ signature ของคริสเตียโนโรนัลโด โดยฝั่งกัปตันโปรตุเกสก็ยืนเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดในสนาม ตอนแรกมีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าฮอยลุนตั้งใจจะปั่นประสาทยั่วโมโห CR7 หรือเปล่า ปกติเวลายิงได้ก็ไม่เคยเห็นสไตรเกอร์เดนมาร์กเลือกฉลองประตูด้วยท่าดีใจนี้ แต่จู่ๆเกมวันนั้นฮอยลุนกลับเจาะจงเลือกฉลองประตูท่าซูต่อหน้าต่อตาโรนัลโด อย่างไรก็ตามรัสมุสฮอยลุนรีบออกมาอธิบายพร้อมเคลียร์ประเด็นดราม่าหลังเกม ว่าคริสเตียโนคือทุกอย่างสำหรับผม ผมหลงรักฟุตบอลเพราะคริสเตียโน ผมกลายเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเริ่มฝึกซ้อมวิดพื้นและซิทอัพก่อนเข้านอนทำทุกอย่างเพราะอยากเป็นคริสเตียโน การฉลองประตูด้วยท่านี้คือการให้เกียรติและยกย่องเขา นี่คือการแสดงออกท่าดีใจตามไอดอลของผม ผมไม่ได้ล้อเลียนหรือต้องการจะด้อยค่าอะไรทั้งนั้น ที่ผ่านมาผมพูดเสมอว่าคริสเตียโนมีความสำคัญต่อตัวผม และเส้นทางฟุตบอลของผมมากแค่ไหน คำสัมภาษณ์ของฮอยลุนก็ฟังดูมีเหตุผล ขณะเดียวกันถือเป็นอันยุติดราม่าจบทุกปัญหาครับ ในมุมศูนย์หน้าแมนยูไนเต็ดการโคจรมาเจอไอดอลอย่างคริสเตียโนโรนัลโดในวัยขึ้นเลข 4 แถมอายุห่างกันถึง 18 ปี ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นกันบ่อยๆ เผลอๆนี่อาจเป็นครั้งสุดท้ายที่เขาอาจได้เผชิญหน้าโรนัลโดในฐานะคู่แข่ง เพราะงั้นสำหรับฮอยลุนถ้ามีอะไรที่พอจะแสดงออกถึงความเคารพยกย่อง และบอกเป็นในว่าผมมาถึงจุดนี้ได้เพราะมีพี่เป็นแรงบันดาลใจ การฉลองประตูด้วยท่าซูต่อหน้า CR7 จึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดเท่าที่สาวกโรนัลโดคนหนึ่งจะทำได้ โอเค ฮอยลุนอาจ respect โรนัลโดในแบบของเขา แต่ล่าสุด Ophtus Go Inter collab กับอนิเมะดังจากญี่ปุ่น Spy X Family ปล่อยแว่นใหม่สุดน่ารัก ตัวแว่นมี detail ทั้งกิ๊บและขาแว่นที่ถอดแบบมาจากน้องอาเนีย ที่สำคัญยืดหยุ่นบิดงอได้ไม่ทิ้งความเป็นแว่น Ophtus ถ้าสนใจสั่งซื้อได้เลยทางเพจ Ophtus ไม่ต้องรอ pre-order และอย่าลืมใส่โค้ด THE MOMENT เพื่อรับส่วนลด 100 บาทด้วยนะครับ เอาล่ะ จากมุมฮอยลุนไทม์ไลน์เดียวกันสลับไปฝั่งโรนัลโด หลังเกมนัดแรกกับเดนมาร์ก นักข่าวไม่พลาดยิงคำถาม ใส่กัปตันโปรตุเกสว่าเขาคิดยังไงเกี่ยวกับประเด็นที่ฮอยลุนฉลองประตูแบบนั้น แน่นอนผมรู้ดีว่าฮอยลุนไม่มีเจตนาจะด้อยค่าผม มันไม่ใช่ปัญหาด้วยซ้ำ ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวซะหน่อยที่หยิบท่าซูมาฉลองประตู คนฟุตบอลทั่วโลกต่างก็ทำกัน ผมเข้าใจพอจะแยกแยะออกว่าอะไรเป็นอะไร สำหรับผมนี่ถือเป็นการให้เกียรติ ผมดีใจนะที่ฮอยลุนชื่นชอบท่าของผม อีกอย่างหวังว่าเกมเลก 2 ผมจะมีโอกาสได้ฉลองประตูต่อหน้าเขาบ้าง ก็จริงอย่างที่โรนัลโดบอกแหละครับ ทุกวันนี้ท่าดีใจของเขากลายเป็นท่าฮิตในกระแสที่นักเตะพากันเลียนแบบทำตามแทบทั้งโลก คือต่อให้ไม่เกี่ยวอะไรกับโรนัลโด แต่หลังคุณส่งบอลซุกตาข่าย แล้วลองวิ่งไปกระโดดกลับตัวเหวี่ยงแขน พร้อมกับตะโกนแหกปากสะใจ มันเหมือนเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ออกมาได้ถึงขีดสุด ขณะเดียวกันคำสัมภาษณ์ของฮอยลุนยังตอกย้ำว่า CR7 คือไอดอลของนักเตะรุ่นหลังตัวจริงเสียงจริง ถ้าสังเกตผู้เล่นอย่างฮาแลนด์เอ็มบัปเป้ต่างก็มีโรนัลโดเป็นต้นแบบกันทั้งนั้น ในมุมโรนัลโดแทนที่จะมองในแง่ลบทว่าเขากลับใจกว้าง ฉลาดตอบและดูภูมิใจด้วยซ้ำที่นักเตะรุ่นน้องหลายคนยึดถือเป็นต้นแบบในทุกๆด้าน เชื่อว่าวันหนึ่งต่อให้คริสเตียโนโรนัลโดแขวนสตั๊ดไปแล้ว การฉลองประตูด้วยท่าซูจะยังคงอยู่ต่อไปในวงการลูกหนัง ยิงเกมไหนโรนัลโดแวะเวียนกลับมาดูฟุตบอลติดขอบสนาม แล้วนักเตะรุ่นลูกรุ่นหลาน เลือกดีใจด้วยท่าเครื่องหมายการค้าของเขา นี่คงเป็นโมเมนต์คลาสสิกไม่น้อย โอเค จากความเป็นไปนอกสนาม ตัดสลับมาเกมเนชั่นลีกรอบควอเตอร์ไฟนอลเลก 2 ที่เดนมาร์กต้องบุกมาเยือนโปรตุเกส แล้วแมตช์คืนนั้นโรนัลโดก็ทำได้อย่างที่ลั่นวาจาไว้จริงๆ แม้ครึ่งแรกเจ้าตัวจะพลาดจุดโทษ หากแต่ครึ่งหลังราวนาที 72 กัปตันโปรตุเกสก็กลับมาแก้ตัวด้วยการซ้ำจ่อๆพาทีมขึ้นนำ 2-1 ภาพต่อเนื่องโรนัลโดไม่ลืมวิ่งไปฉลองประตูด้วยท่าซิกเนเจอร์ต่อหน้าฮอยลุนบ้าง นี่ไม่ใช่การเอาคืนเกทับคู่แข่ง หากแต่โรนัลโดกล่าวไว้ก่อนเกมว่าหากยิงได้ เขาเตรียมดีใจท่าซูแน่นอน ถึงตรงนี้บทสรุปเกมเมื่อคืนจบลงด้วยชัยชนะของโปรตุเกส สกอร์รวม 5-3 ทัพฝอยทองผ่านเข้าไปเล่นรอบรองสำเร็จ ก็ถือเป็นโมเมนต์เล็กๆ สร้างสีสันช่วงพักเบรกทีมชาติไม่น้อยเลยครับสำหรับเรื่องราวระหว่างคริสเตียโนโรนัลโดและราสมุสฮอยลุน